ในหมู่บ้านเล็กๆแห่งหนึ่ง ใกล้นครวัด มีเรื่องเล่าขานกันมาถึงวิญญาณของหญิงสาว ที่ชาวบ้านเรียกกันว่า อัปสราแห่งราตรี ตำนานเล่าว่า ในสมัยที่นครวัดยังรุ่งเรือง มีนางรำชั้นสูง นามว่าจันทรา เธอเป็นนางรำที่สวยที่สุดในราชสำนัก และได้รับเลือกให้เป็นผู้นำการรำถวายเทพเจ้าในพิธีสำคัญ ทุกคืนเดือนเพ็ญจันทราจะต้องรำถวายพระจันทร์ตามความเชื่อที่ว่า จะนำความอุดมสมบูรณ์มาสู่อาณาจักร เธอจะรำพร้อมกับเสียงกลองศักดิ์สิทธิ์ที่ทำมาจากหนังช้างเผือก ซึ่งเชื่อกันว่าเสียงของมันจะดังไปถึงสวรรค์ แต่แล้วในคืนหนึ่ง ขณะที่จันทรา กำลังรำอยู่บนระเบียงชั้นบนสุดของปราสาท นักรบหนุ่มผู้หลงรักเธอได้แอบขึ้นมาสารภาพรัก จันทราตกใจมากเพราะนางรำชั้นสูงไม่อาจมีความรักกับชายใดได้เลย เธอถอยหลังด้วยความตกใจจนพลัดตกจากระเบียงสูง อันนิจาร่างของเธอหายไป ไม่มีใครพบ มีเพียงรอยเลือดและผ้าสบายที่เปื้อนเลือดตกอยู่ที่พื้น ชาวบ้านเชื่อว่า เทพเจ้าสงสารในความบริสุทธิ์ของเธอ จึงรับวิญญาณของเธอไปเป็นอัปสราบนสวงสวรรค์ กระนั้น ในคืนเดือนเพ็ญ ชาวบ้านมักได้ยินเสียงกลอง ดังแว่วมาจากนครวัด และเห็นร่างเงา ของหญิงสาวในชุดนางรำโบราณ กำลังร่ายรำอยู่บนระเบียงปราสาทเธอจะรำไปพร้อมกับเสียงกลอง ที่ดังก้องในความมืด คนเฒ่าคนแก่เล่าว่า หากใครได้เห็นการรำ ของอัปสราแห่งราตรีจะต้องรำตามเธอไปจนจบการแสดงมิเช่นนั้น จะเกิดเพศภัยกับตนเองและครอบครัว บางคน ที่ไม่เชื่อ และหนีกลับกลางคัน ก็มักจะล้มป่วยหนัก หรือพบเรื่องร้ายในเวลาต่อมา แต่สิ่งที่น่ากลัวที่สุดของตำนานนี้ คือทุกคนที่เคยเห็นการรำของจันทรา ต่างยืนยันว่า เธอไม่ได้รำคนเดียวแต่มีวิญญาณของนักรบหนุ่ม รำคู่กับเธอด้วย และทั้งคู่ กำลังร่ายรำไปสู่ขอบระเบียงที่สูงชัน ราวกับกำลังเล่นซ้ำเหตุการณ์ในคืนนั้น ที่น่าสะพรึงกลัวยิ่งกว่านั้นคือ เมื่อไม่กี่ปีที่ผ่านมา มีการขุดพบโครงกระดูกของชายหนุ่มและหญิงสาว ฝังอยู่กลางลานพิธี พร้อมกับกลองโบราณใบหนึ่ง และในคืนเดือนเพ็ญ บางครั้ง ก็ยังมีเสียงกลองดังแว่วมาจากทิศทางของนครวัด พร้อมกับร่างเงาของทั้งคู่ที่กำลังร่ายรำท้าทายความตาย ชาวบ้านในละแวกนั้นเชื่อว่า จันทราและนักรบหนุ่ม ถูกสาปให้ต้องรำซ้ำเหตุการณ์ในคืนนั้นไปตลอดกาล เพื่อเป็นการลงทัณฑ์ ที่ละเมิดกฎของเทพเจ้า แต่บางคนก็เชื่อว่า นี่คือการรำเพื่อขออโหสิกรรม และในวันที่พวกเขา ได้รับการให้อภัย วิญญาณทั้งสอง ก็จะได้ไปเกิดใหม่ด้วยกัน ปัจจุบันในคืนเดือนเพ็ญ จะไม่มีใครกล้าเข้าใกล้นครวัดหลังพลบค่ำ เพราะกลัวจะได้ยินเสียงกลอง และเห็นการรำอันน่าสะพรึงกลัว ของอัปสราแห่งราตรี และนักรบหนุ่ม ที่หลงรักเธอ